พอดีเลยฮะ ข้ามได้เลยฮะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่อง We Go Together นะครับ หรือเราไปด้วยกัน วันนี้เอ่อจะเป็นคลิปที่พาทุกท่านเดินเที่ยวนะครับ ยาวหน่อยนะครับวันนี้ ไปเดินเอ่อสามสถานที่เลยนะครับ เริ่มจากห้างดิโอลด์สยามพลาซ่าก่อนนะครับ อันนี้คือหลังจากที่เขารีโนเวทแล้วนะฮะ เอ่อก็เปรียบเหมือนกับเอ่อผู้หญิงสาวสวยนะครับ เอ่อที่รูปร่างก็ยังคงสวยงามนะครับ เพียงแต่เป็นการเอ่อแต่งตัว แล้วก็เอ่อทาหน้าทาตาใหม่นะครับ ให้ดูดี คือช่องทางเดินหรือสถานที่ที่เป็นจุดแลนด์มาร์กอะไรต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนในเรื่องของสีสันแสงไฟอะไรเงี้ยให้ดูดีฮะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมขายขนมไทยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัยชอบมานั่งแถวนี้นะฮะ แล้วก็ทานอาหารพวกขนมอะฮะ พวกขนมหวานอะไรเงี้ย ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพของผู้สูงวัยนะ แต่ก็ยังชอบกันนะฮะขนมเอ่อของหวานนะฮะ แล้วก็อาหารต่างๆที่จำหน่ายอยู่ที่นี่ราคาจะสูงกว่าข้างนอกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเอ่อร้านรวงที่มาขายในนี้เขาก็จะมีเอ่อเสียค่าเช่าที่เข้ามานะฮะ แต่ในห้างนี่คงจะเป็นสัญญาเป็นปีนะฮะ อาจจะปีหนึ่งเซ็นสัญญาครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยต้องบวกราคาขึ้นไปหน่อยเพื่อให้อยู่ได้นะครับแต่เท่าที่ผมดูดูนะ ผมว่าเอ่อเงียบเหงามากเลยครับ ถ้าเทียบกับทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ เงียบเรียกว่าจะได้พอๆกับเอ่อช่วงของโควิดเลยครับเดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ แล้วเราก็ออกมา เพื่อไปต่อยัง ห้างไชน่าเวิลด์นะครับ รถสีทองคันนี้เป็นรถโบราณสวยมากเลยฮะผมเห็นมาหลายปีแล้ว แต่จะจอดอยู่ตรงนี้ประจำอะครับ ไชน่าเวิลด์นี่สมัยก่อนเป็นห้างเซ็นทรัลนะครับ สาขาวังบูรพานะครับเซ็นทรัลวังบูรพาจะมีอยู่สองจุดนะฮะมีจุดนี้กับ ด้านหลังนะฮะ ไปทางผ่านไปทางโรงหนังควีนนะฮะออกไปทาง
ไปช้อปปิ้งก่อนได้ไหมตอนนี้มันปล่อยไม่ได้
ได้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 
ขอโทษทีนะ
ครับ
ไอ้สตางค์หนูอยากได้หนูทอดไม่ทันจริงๆอ่ะ
ครับแม่ค้าร้านนี้นะครับ เอ่อแกจะปากจัดไปหน่อยนะฮะแต่จริงๆแล้วแกก็โอเคนิสัยก็ใช้ได้ครับผม ไม่ใช่ว่าแกไม่ง้อลูกค้านะเพียงแต่ว่าเอ่อลูกค้าก็เยอะมากส่วนใหญ่จะเป็นการโทรสั่งบ้างแล้วก็มาแวะมามาสั่งไว้อย่างเงี้ยนะฮะ แกก็เลยทำไม่ทัน แกไม่อยากให้ใครมาคอยอยู่ที่หน้าร้านแกนานๆเลยฮะ นี่แกบอกให้ผมไปเดินช้อปปิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกทีนึง ตรงนี้จะมีขนมไข่กับ สาคูนะฮะ นี่เราเข้ามาในห้างไชน่าเวิลด์แล้วนะฮะ ไชน่าเวิลด์อย่างที่ผมเคยบอกไปนะฮะชื่อห้างเนี่ยเป็นชื่อ เป็นชื่อของคนจีนนะฮะไชน่าไชน่านี่ก็คือจีนนะฮะ world ก็คือโลกโลกของจีนนะฮะ แต่เข้ามาในนี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมว่าเป็น Indian นะฮะ เพราะว่า Indian จะมาเช่าที่ เพื่อจำหน่าย ผ้าต่างๆนะฮะ ผ้าที่ใช้ในการตัดเย็บ งานอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะ สามารถสั่งได้ ขายปลีกทั้งขายส่งด้วยนะฮะขายส่งจะเป็นขายส่งพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่เข้าไปตัดชุดพนักงานอะไรพวกนี้ฮะ ขายปลีกก็จะเป็นพวกเอ่อ ช่างตัดผ้าหรือว่ามือสมัครเล่นที่ รักการตัดเย็บนะอย่างเช่นผมเนี่ยฮะ ก็จะมาเป็นลูกค้าประจำของที่นี่ เราจะเดินขึ้นชั้นสองนะฮะ ที่นี่จะเป็นหนึ่ง สอง สามจะลักษณะเหมือนกันก็คือจำหน่าย ผ้าสำหรับการตัดเย็บอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วชั้นสี่จะเป็นศูนย์อาหาร แต่อย่างที่ผมบอกอีกแล้วครับ คือผมมาช่วงหลังๆมาเนี่ย เอ่อ พวก เอ่อ ผู้ค้าต่างๆนะฮะ จะปิดตัวลงไปกันเยอะ สังเกตจากห้องน่ะ ที่เขาเคยเช่าเนี่ย ตอนนี้ว่างลง ร้านที่ผมเคยซื้ออยู่ประจำ บาง บางร้านก็ปิดไปแล้วนะฮะ เพราะเขาคงจะสู้ เอ่อ พิษเศรษฐกิจไม่ไหวอะฮะ เพราะค่าเช่าก็คงจะไม่มีการลดลงอะนะฮะ และอย่างคือเขาขายไม่ดี เขาก็เลยต้องเลิกไป เนี่ยผ้าผืนนี้สวยมากเลย เอาไปทำผ้าพันคอผ้าคลุมอะไรเงี้ยฮะ ผมเนี่ยชอบตัดพวกชุดซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย ผมมักจะตัดเอาผ้า บางๆอย่างเงี้ยไปทำลักษณะของผ้าพันคอฮะ แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์ออกไปบนท้องถนนเนี่ย โอ้โห มันดูเท่ฮะ แล้วเวลามันโดนลมตีมาแล้วมันสยาย มันริ้วนะฮะ มันริ้วแบบลู่ลมไปอย่างเงี้ยฮะ
ไออันห้าหลาร้อยนั้นต่างแบบได้ไหม ต้องต้องชิ้นเดียวต่อกันเหรอหมายถึงว่าไม่หมายถึงว่าอันนี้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 เราเป็นห้าหลาเนี่ยได้ไหมอันละหลาไม่ได้เหรอ อ๋อแต่ถ้าหนึ่งหลาหนึ่งหลาหนึ่งหลารวมก็เป็นห้าไม่ได้ ฮัลโหล
คือเราก็อยากได้ผ้าที่มันหลากชนิดนะฮะ ห้าหลาร้อยก็ถือว่าไม่แพงนะฮะ หลาละยี่ เอ่อ ยี่สิบบาทนะฮะ ผมอยากได้หลากสีก็คืออยากจะซื้ออย่างละหลาอย่างละหลา แต่เขาไม่ขาย เขาบอก <laughs> ต่อสีก็คือต้องให้ได้ห้าหลาถึงจะขายร้อยหนึ่ง ครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปแวะห้าง อินเดียน เอ็มโพเรียมนะฮะ ทางผ่านเราก็จะผ่าน เอ่อ วัดซิกด้วยนะฮะ อินเดียน เอ็มโพเรียมเนี่ยสมัยก่อน เอ่อ เท่าที่ผมจำได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆนะฮะ มันเคยเป็นห้าง เอ ที เอ็ม เก่ามาก่อนนะฮะ เอ ที เอ็ม ก็จะขายพวกผ้าอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ ผ้าสำหรับการตัดเย็บ อันนี้ก็คือวัดซิกฮะ เนี่ยทางเข้าเนี่ยก็จะมีร้านสะดวกซื้ออยู่ซ้าย แต่แต่ก่อนเนี่ยขวามือเนี่ยจะเป็นเอ่อ เอ็ม เค สุกี้นะฮะ ปัจจุบันก็ปิดตัวไปแล้วฮะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาเดินมันเงียบมากฮะ เนี่ยสังเกตฮะ แต่ละร้านปิดกันหมดเลย ยิ่งเป็นชั้นสองชั้นสามที่จำหน่ายผ้าด้วยแล้วนะ หายไปเนี่ยเท่าที่ผมมองด้วยสายตานะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปฮะ ที่นี่ก็จะจำหน่ายเอ่อชุดเสื้อผ้านะฮะ ที่เป็นของอินเดียนจริงๆเลยนะฮะ ที่ชาวอินเดียก็ใส่กันนะฮะ คนไทยบางคนเอ่อมีรสนิยมอยากจะแต่งตัวให้เหมือนกับชาวอินเดียนเขาก็จะมาหาซื้อกันที่นี่ฮะ ชุดของผู้หญิงก็จะเรียกชุดสาลีนะฮะ ก็จะมีสารพัดสี สมัยก่อนโถงกลางเนี่ยเดินแทบไม่ได้เลยฮะ ก็จะเอ่อเป็น ที่สำหรับวางจำหน่ายสินค้า เสื้อผ้าอะไรเงี้ยฮะ เยอะแยะไปหมดเดินแทบไม่ไม่มีจะที่เดินเลยฮะ ผมเห็นเงียบเหงามาก ผมเลยไม่อยากจะขึ้นไปชั้นสองชั้นสามนะฮะ เพราะไม่ค่อยชอบเดินอะไรที่มันวิเวกวังเวงฮะ อันนี้ก็จะเป็นลองจอนนะฮะ ของชาวอินเดียนนะฮะ เนี่ยโถงกลางตรงนี้ว่างเลยฮะ สมัยก่อนไม่ว่างนะ ต้องเดินแบบโอ้โหเบียดเสียด
อืม
คือภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมใช้ เอ่อ body camera ฮะ ติดอยู่ที่หน้าอกฮะ บางทีมาสถานที่ลักษณะนี้เราก็ไม่อยากจะถือไม้เท้ายาวติดกล้องแล้วเดินนะฮะ มันคนมันจะหันมาดูกันเยอะ <laughs> มันจะเป็น เอ่อ จุดสังเกตนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบลักษณะนั้น ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโอเคไม่เป็นไร แต่นี่มันเหมือนมันเป็นเหมือนสถานที่ค้าขายฮะ ครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปที่ไชน่าเวิลด์นะฮะ เพื่อไป เอ่อ ซื้อของกินก่อน เนี่ยอย่างร้านนี้ฮะเป็นร้านเคบับที่ผมซื้อประจำ
รับไก่ชิ้นหนึ่งครับ
บางคนก็เรียกคีบาบบ้างเคบับบ้าง
ปกติครับ
กะบาบบ้าง ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เพราะหลายหลายประเทศก็จะเรียกไม่เหมือนกัน อ่า และนี่เรากลับมาในห้างไชน่าเวิลด์เพื่อจะออกไปทางด้านหลังที่ผมบอกไว้ตอนต้นว่า จะกลับมาซื้อกับ เอ่อ เจ๊ที่ขาย เต้าหู้ทอดนะฮะ
ช้อปปิ้งมาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะไม่ขายไม่ได้เว้ย
สามชุดฮะกลับบ้าน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทราบก่อนบ้านเดียวกันไหมทำเป็นโยกเป็นบ้านละห้าสิบสองถุงถั่วมันไม่บานถ้าสามสิบถั่วมันจะบาน
อ๋อได้ได้ได้เออ
เพราะนี่ตอนนี้มันแปดโต
แล้วเจ้าเมื่อเช้ายังไม่เสร็จอีกเหรอฮะ
อ๋อไปหมดแล้วค่ะอันนี้มาใหม่อันนี้ห้าร้อยไก่สามร้อยสามคน
อ๋อ
ไอเฮียถ้าไม่กินนะเฮียไปเข้าหม้ออบโคตรอร่อยเลยเฮียมันจะกรอบนอกนุ่มใน หนูกินแล้วร้อนๆเลยหม้อเลยน้ำมันอ่ะ ส่วนมากบางทีคนเขาซื้อไปก็ไปเข้าหม้ออบนู่นแหละบางคนก็จะกินก็อบห้าชิ้นอะไรเงี้ยมันจะกรอบอร่อยนะเฮียนะร้อนๆไออย่างถุงละสามสิบบาทหนูไม่แนะนำว่าถั่วบานกินได้เลย
เนี่ยภาวะเศรษฐกิจ แบบนี้นะฮะ สิ่งเดียวที่ยังอยู่ได้นะฮะ ก็คือการค้าขาย เอ่อ ของกินนะฮะ
ถ้ากินอ่ะสามบ้านบ้านเดียวกันโยกบ้านละห้า
ของใช้อาจจะไปไม่รอดแต่ของกินเนี่ยผมว่าไปรอดแน่นอน
จะได้ถั่วเยอะด้วย
เพราะคนเราไม่สามารถจะหยุดกินได้ฮะ
สามสิบบาทได้ช้อนเดียวเอง
หยุดใช้ยังพอว่าแต่หยุดกินนี่หยุดไม่ได้แน่นอนฮะ
ขอบคุณนะเฮียให้กาดเฮียก่อนเทวดาคุ้มครองวันหลังเฮียมาสั่งน้องเฮียไปช้อปปิ้งไหนมาถึงได้เลย เอาห้าสิบ เราก็ไม่รู้จะเสกคาถาไงวะเสกตังแม่งอยากได้แต่ที่ปัดลูกค้าเป็นเจ็ดแปดคนน่ะ เพราะไอ้อย่างลูกค้าสั่งแล้วเขามาปุ๊บเขาต้องได้ไงต้องไฮโซ
ครับสวัสดีครับ
แต่ผมก็จะข้ามฟากไป เอ่อ ซื้อขนมหวานนะฮะ บางคนก็เรียกว่าเต้าถึงหรือบางคนก็เรียกว่าโป๊เกียอะไรพวกนี้ฮะ
สองถุง
ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าไม่ใช่ทั้งสองอย่างอะเพราะว่าลักษณะของตัวที่เครื่องใส่มันมันอาจจะใช่แต่มันแบบไม่ครบเครื่องนะฮะ
กลับบ้านสองถุงไม่เอาน้ำแข็งฮะ
และร้านนี้คือของหวานของเขาเนี่ยเหมือนว่าเขาต้มมาในน้ำตาลอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มาปรุงแต่งด้วยตัวน้ำตาลแดงโอทึงนะฮะเพื่อให้มันเกิดกลิ่นหอม
อีกหน่อยจะพัฒนาไม่ไม่ทำเป็นไอ้นี่เป็นแบบน้ำเชื่อมใสมีด้วยไหม
เป็นเชื่อมใส
น้ำเชื่อมใสใบเตยฮะที่ผมพูดถึง
อ่า คือคือไม่ใส่เป็นน้ำตาลแดงแต่เป็นน้ำเชื่อมใสเลยอ่ะเคยเคยเห็นไหม ผมเห็นบางร้านเขามีทำกันนะ
โอ้มันหลายอย่างทำไม่ทัน
อ๋อ
คือคนขายเนี่ยเขาก็เป็นคนอีสานนะฮะ <laughs> อย่างว่ามาขายขนมของคนจีนมันก็เลย เหมือนกับว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
สู้อย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับ
ไปบ้างฮะ
ใช่กลิ่นกลิ่นมันจะไม่เหมือนน้ำตาลธรรมดา
แต่แกก็ขายไม่แพงฮะ ถุงละยี่สิบบาท ถ้าไปอยู่ตามห้างเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณห้าสิบบาทขึ้นไปฮะ
ถ้าถ้าอย่างนี้มันจะหอม
ครับ
จ้าวุ้นมะพร้าว วุ้นหนูจะอร่อย วุ้นหนูไม่เหมือนวุ้นที่อื่น
โอ้โทษครับ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเหรียญไว้ทอน มา
ครับเรียบร้อยครับ ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยผมก็จะพาเดินต่อไปที่เอ่อคลองถมนะครับ ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม